สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่บุสุคนครับพบกับผมนะครับธีระพลคนบ้านนอกนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามแลงๆนะครับ5 โมงแลงนะครับผมบรรยากาศห้วยนะครับบริเวณด้านหลังนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปบรรยากาศกันนะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็คือบรรยากาศยามแลงๆนะครับ5 โมงแลงนะครับพี่น้องครับ ใกล้สิ6 โมงแล้วครับแต่ว่า ดวงอาทิตย์ก็บ่ทันตกดินนะครับตะเว็นนะครับ ยังบ่ทันตกนะครับอากาศดีนะครับ บริเวณผมนั่งอยู่นี่นะครับเย็นนะครับลมว่อยๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละจุดนะครับ ชมบรรยากาศยามแลงๆนะกันเนาะพี่น้องเนาะ สิได้มีความสดชื่นนะครับผม ได้เห็นบรรยากาศดีๆนะครับผม นี่ก็คือบริเวณที่เพิ่นกั้นไว้นะครับ กั้นป่าไว้นะครับบ่ให้มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ กุ้งหอยปูปลาหลายครับพี่น้องครับ บริเวณโดยรอบนะครับพี่น้องครับก็จะเป็นบริเวณกว้างนะครับ งัวควายเพิ่นก็เอาเข้าคอกเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ก็สิ เหลือแต่ ผู้ใดที่เพิ่นมาหาอยู่หากินนะครับใส่เบ็ดนะครับ วางมองนะครับผม ลมเย็นอีหลีครับพี่น้องครับ เสียงนกเป็ดน้ำก็มีนะครับพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องนะครับย่างมาฟังผิดนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นนกเป็ดน้ำบ่ครับพี่น้อง นี่ครับ นกเป็ดน้ำนะครับ สงสัยจะกลับรังนะครับ ฝูงนกนะครับก็สิบินนะครับ บินจ้อนเขารังนะครับ พี่น้องครับ นี่คือฝูงนกเป็ดน้ำนะครับ ที่ผม นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงๆนะครับ พี่น้อง อากาศดีนะครับ ช่วงนี้ก็แดดลมลมตกนะครับ บางคนเพิ่นก็เอางัวควายเข้าคอกเพิ่นแล้วนะครับ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดคอกงัวคอกควายอยู่ทุ่งนานะครับ พี่น้อง แล้วเพิ่นก็นอนเฝ้าอยู่นาครับ พี่น้อง เพราะว่าบางทีก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงงัวห่วงควายนะครับ ก็ยามแลงๆก็จังซี่ล่ะพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับผม จังใดผมก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ธีระพลคนบ้านนอกได้เด้อครับ สำหรับมื้อนี้นะพี่น้องครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ